วันนี้ผมมาเที่ยวเมือง Shibamata นะ เป็นเมืองเก่าแก่ มีขนมโบราณเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ชื่อสถานี Shibamata เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีขนมอะไรกิน เห็นเขาว่าจะเป็นดังโงะสีเขียว แล้วก็จะมีถั่วแดงราดข้างบนโอ้อันนี้น่าลองเมื่อวานก่อนไป Kamakura ไปกินดังโงะที่ทาซอสก็จะเป็นเค็มๆหวานๆแป้งเหนียวๆนุ่มๆหอมๆวันนี้จะไปลองแป้งสีเขียวดูว่ามันจะเป็นแบบไหน ออกจากสถานีมาเราก็จะเจอคุณลุงโทระนะครับซึ่งเป็นนักแสดงที่เคยมาเยี่ยมเยียนถิ่นนี้นะมันดังโงะเลย ไม่มีรสชาติอะไร นี่เราอยู่ที่ประเทศไทยหรือเปล่า มันเหมือนซีอิ๊วหวานเลยครับเพื่อนๆซีอิ๊วดำบ้านเราใช่ไหมลองใส่ถั่วลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ซีอิ๊วดำบ้านเรา อ่ะทีนี้เราลองใส่
กินเส้นใหญ่ผัดกับซีอิ๊วดำเลยครับ เดี๋ยวใส่ถั่วลงไปแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ มันก็อร่อยนะเขาใส่ถั่วลงไปทำไมมันอร่อยซะงั้น มันเป็นขนมที่แปลกแต่อร่อย